อันนี้คือถังน้ำมันของเครื่องบินนะครับ เครื่องบินรบที่เหมือนมาทิ้งระเบิดที่นี่แล้วก็ทิ้งถังไว้แล้วก็เอาอีกถังกลับ อันนี้ชาวบ้านเขามาทำเป็นเรือครับ เดี๋ยวพี่โจพาพาชมครับ อันนี้ยังไม่ทำนะครับ อ๋อ อันนี้ยังไม่ทำใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือ
คือได้มาเป็นชิ้นๆก่อนครับ นี่ฮะ
อ๋อ
ครับ
เออไอ้โน้นเห็นไหม
อ๋ออันอันนั้นทำเสร็จแล้วฮะ
อ๋อทำเสร็จแล้ว
อันทำเสร็จแล้วครับ
อืม เป็นอลูมิเนียมอย่างดีเลย
ใช่เป็นอลูมิเนียม
โอ้ถังใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่ครับใหญ่คือถังหนึ่งอันเนี่ยสามารถทำเรือได้ ถ้าเป็นขนาดนี้ก็ใช้ลำเดียวอันเดียวครับถังเดียวแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรือขนาดเก้าเมตรนะครับเก้าเมตรสิบเอ็ดเมตรเนี่ยก็ใช้สองอันใช้สองถัง
ถังเดียว อืม
นะครับ
ทิ้งระเบิดแล้วก็กลับไม่เอาถังกลับด้วย
ครับก็คือว่าเอ่อถ้ามีคำถามว่าทำไมนะครับมันถึงมี ถังน้ำมันเนี่ยเยอะในเขตนี้นะครับทำไมเขตอื่นไม่มี
ครับ อ่า
อ่ะนะฮะเพราะว่าเครื่องบินรบในสมัยก่อนเนี่ยตอนที่อเมริกานะครับมาตั้งฐานทัพในประเทศลาว อ่าแล้วก็ประเทศไทยนะครับพูดถึงว่ามาแทรกแซงการเมืองลาวนั่นแหละ ทีนี้เขาก็ จะมีฐานทัพเครื่องบินเนี่ยอยู่ที่อุดรนครพนมสกลนคร
ครับ
อ่าแล้วก็จังหวัดเลย อ่าในบริเวณนี้จะใช้เครื่องบินรบเพื่อไปทิ้งระเบิดตามชายแดนเวียดนามเนี่ยต้องใช้น้ำมันนะครับหนึ่งถังในการบินไป
อืมแสดงว่ามันไกล
ไกลครับนะครับทีนี้พอจะบินกลับก็ใช้อีกหนึ่งถังก็ใช้น้ำมันสองถัง
อ่าอ่า
อ่าเพื่อให้เครื่องบินเนี่ยวิ่งกลับฐานได้เร็วขึ้นนะครับไม่หนักเขาก็จะใช้เอาน้ำมันถังน้ำมันเนี่ยปลดทิ้งถังหนึ่ง นะครับแล้วก็บินกลับถังหนึ่งก็จะเป็นอย่างนี้ครับเพราะนั้นในบริเวณนี้ในเฉพาะบริเวณนี้นะที่มีถังน้ำมันเนี่ย
อืม
ในเขตอื่นของประเทศเราไม่มีนะ นะครับ
เยอะไหมถังเนี่ย
เยอะ
อ๋อแสดงว่าบินมาทิ้งระเบิดเยอะ เยอะเยอะเยอะมาก
เยอะครับเยอะเยอะ ครับในในแผ่นดินลาวเนี่ยเป็นจุดที่มีระเบิดที่ลงที่ที่เหลือแล้วก็ปริมาณในการทิ้งนี่เยอะที่สุดในโลกครับ
อ๋อ
อ่าครับ ครับเพราะฉะนั้นนี่ก็ เพิ่งมาใหม่ๆนะเพิ่งผ่าเสร็จเลยนะนี่
อืมใช่
ครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้ว
อันนี้คือร่องรอยของการที่ร่วงลงมา
ใช่ช่างเก่ง
บางถังก็ยังดี บางถังก็ฉีกฉีกบ้างอะไรบ้างแต่เป็นอลูมิเนียม
ครับ ครับ ข้อดีของอลูมิเนียมอีกอย่างรู้ป่ะ
อืม
เขาไปทำหม้อต้มเหล้าอ่ะ รสชาติได้สุดยอดเลย
อ๋อ
<laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันเก็บความร้อนได้นาน
ถังนึงน่าจะมีหลายพันลิตรเลยมั้งเนี่ย
เออ
ใช่
น้ำมาจากไหน
อืมไปได้
ครับ อืม เดี๋ยวนี้ไปดูเรือไหมที่ชาวบ้านทำเสร็จแล้ว
ไป
อ่ะไป
ไปเดี๋ยวพี่ให้พี่โจพาไปชมเรือที่ชาวบ้านทำเสร็จแล้วครับ ที่ใช้งานจริงนะครับเฮ้ยแต่มันมาตรฐานเลยเนี่ย ถังมันอะ
หัวบี้
อืมหล่นลงมา
อันไหนตกแบบตรงๆมาก็ไม่บี้นะ
อ่า อันไหนตกตรงๆมาทองกระบี่อันไหนตกหัวมาหัวกระบี้
แต่นี่ยังไม่สุกเขาเรียกว่าลำลำไยกระโปง
ลำไยกระโปงมันลูกใหญ่ใช่ไหม
<laughs> มันยังไม่สุก
สวยอะ
ครับช่างเก่งนี่ ถ้าถ้าเป็นไอ้สิบสองเมตรอันนี้อันนี้อันนี้สิบเอ็ดเมตรนะครับเนี่ย
ครับ
อันนี้ต้องใช้สองถัง
อ๋อ
ครับ แต่ถ้าเป็นเก้าอ่ะใช้ถังเดียวก็พอ
อุ้ย
อ่า
อันนี้ยังเหมือนสมบูรณ์มากเลยฝั่งนี้
ครับ เป็นอย่างนี้ครับ
อืม
ทุกวันนี้ลำหนึ่งขายอยู่ประมาณ สามหมื่นห้าถึงห้าหมื่นบาทนะครับ ราคาที่เขาขายอยู่
อืม
ทรงเหมือนเรือคายักเลยอะไร
เออ ใช่
นะครับ
สวยนะมันมันมันสวยอะ
ครับ
มันสวยอะแล้วมันน่าจะทนแบบทนมากอะ
ครับ
เป็นอลูมิเนียม
ไม่ไม่เข้าสนิมนะ
ใช่ไม่เป็นสนิมเลย
ครับ ใช่หมดเลยใช่หมด
อ๋อ
เพราะในเขตนี้เนี่ยก็จะมีเรือประเภทนี้เยอะมาก
อ๋อ
นะครับเพราะว่าเขาไปเก็บมาทำแต่แต่เขตอื่นไม่มีนะ ถึงสะพาน ถึงสะพานเลยใช่ไหม
โอ้ขนาดรถมาเหรอเนี่ย
เออ
คิดดูว่าสะพานมันขนาดไหน
โอ้โห
เดี๋ยว
เดี๋ยววันหน้าจะพานั่งจะพานั่ง
พานั่งเรือเนี่ยนะ
อ่าพานั่งเรือทำด้วยถังน้ำมันเครื่องบินรบนะครับ
อื
แต่แต่วันนี้ช่างเก่งจะโชว์นะฮะโดดจากนี่ลงไปที่เรือนะ
ม โอ้โหแค่นี้ผมก็สั่นเลยนะพี่แล้วยิ่งสิบล้อมาเนี่ยโอ้โห สะพานเขย่าน่ากลัวมากเลย แต่เท่อะชอบ ไม่น่าจะเห็นหรอกในกล้องไม่น่าจะเห็นมันไกล เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพาไปชมนะครับชมไอ้เรือถังถังน้ำมันเครื่องบินไกลๆครับ โอกาสหน้า เดี๋ยวลองพาไปชมครับจะให้พี่โจพาไปชมครับ